อ้ายนนท์
ฮะ
ค่ะเพิ่นว่าอยากสั่งแต่ว่าย้านเสียบ่กล้าสั่ง
จากสั่งหมูย่อย่านเสียบ่กล้าสั่งบ่ต้องย่านครับ เบิงเปิดตู้เย็นให้เบิงเลย หมูย่อที่เฮ็ดใหม่หมูว่านนะครับผมเราแช่ฟิตน็อกแข็งไว้อย่างน้อยหนึ่งคืนบ่แข็งบ่ทรง ก่อนส่งนี่ครับผมก็จะเอาขึ้นมาแบบนี้ นี่นี่มาเบิงเลย ออกจากตู้เย็นเลยนะครับผม นี่หมูยอก่อนส่งครับผมมาเบิงใกล้ๆแข็ง ไม่เป็นน้ำแข็งไม่ติดลบนะครับผมบอทรงหลายคนบอกว่าเอ้ยใบตองมันเก่าหรือเปล่าว่าแม่นะใบตองสดๆใหม่ๆนะครับแต่ว่าแช่ฟิตแข็งแล้วมันจะถือความเย็นใหม่นะครับก่อนส่งเขาจะใส่ถุงนี่เก็บความเย็นให้อย่างดี ใส่แบบนี้เด้แต่อันนี้เป็นโปรสามแถมสองเนาะลูกค้าสั่งหนังล้วนนะครับเอาไปได้เลยหมูยอหนึ่งแท่งสองแท่งสามแท่งสี่แท่งและก็ห้าแท่ง น้ำยำหนึ่งขวดนะสามร้อยหกสิบห้าบาทใครที่สั่งก็กดสั่งได้เลยก็บ่ต้องย่านเสียนะครับผมนี่ใส่ถุงเก็บความเย็นอย่างดีแล้วก็มัดอย่างนี้แพ็คจังสี่เลยก่อนส่งน้องๆจะห่อกระดาษเก็บความเย็นให้อีกประมาณสามชั้น มาดู นี่มันน้องแน็กเนี่ยกำลังจะแพ็คแบบนี้ นี่เป็นกระดาษที่เราห่อเก็บความเย็นอีกรอบนึงนะครับนี่เป็นกระดาษเคลือบไข่ข้าวมันไก่ นี่เห็นปะ กันน้ำละลายกันน้ำแข็งละลายออกบางแบบนี้ นี่ ห่อจังสี่กระดาษนี่ครับผมหนึ่งสั่นสองสั่นสามสั่นส่วนที่ห่อลูกค้านะครับผมบ่ต้องห่วงแล้วเราก็แพ็คลงในกล่องอย่างดีนะครับกว่าน้ำแข็งจะละลายนะยังถือลูกค้าบางที่นะครับผมน้ำแข็งยังแข็งอยู่เลย แล้วก็แพ็คแบบนี้ นี่แพ็คอย่างนี้ก่อนเอาไปลงกล่อง อันนี้ก็จะเป็นหนังล้วนนะครับผมสามแถมสองแล้วก็แพ็คลงในกล่องแบบนี้มีบริการเก็บเงินปลายทางถ้าใครจะสั่งกดสั่งได้เลยนะครับสบายใจได้ไม่เสียแน่นอน